เรื่องเล่าประสบการณ์สุดหลอน ตอน เอิบเขมร เพนหญิงสาวอายุ 35 ปี หน้าตาสวยแต่งตัวดี เธอเป็นสาวโรงงานที่ชีวิตติดลบ ใช้เงินเดือนชนเดือนมาตลอดด้วยความที่พ่อของเพนเป็นคนเขมร ย้ายมาอยู่กับแม่ที่เป็นคนไทย ครอบครัวจึงมีฐานะค่อนข้างยากจน ทำให้เธอต้องดิ้นรนสู้ชีวิต มาทำงานที่จังหวัดระยอง อีกทั้งครอบครัวของเพนถูกตราหน้าจากคนในหมู่บ้านว่า เป็นเอิบหรือกระสือนั่นเอง ทำให้สามชีวิตต้องออกไปอยู่ที่กระท่อมปลายนา อยู่ที่ท้ายหมู่บ้าน เพนก็ได้แต่สงสัยว่าทำไมชาวบ้านถึงเชื่อเช่นนั้น เพนจึงได้ออกมาทำงานตั้งแต่อายุ 18 เมื่อกลับไปเยี่ยมบ้าน ชาวบ้านก็ลือกันหนาหูว่า แม่ของเธอเป็นเอิบ เธอจึงหวังว่าจะรีบเก็บเงินสักก้อน แล้วพาพ่อแม่นี้ไปตั้งหลักปักฐานที่อื่น ลุงเมฆหนึ่งในคนที่เคยเห็นดวงไฟและแสงสีเขียวที่ลอยออกมาจากบ้านของยายเพนได้ตั้งวงคุยกันกับเพื่อนที่ร้านกาแฟโบราณในหมู่บ้าน นี่พวกเอ็ง เมื่อคืนข้าเห็นดวงไฟสีเขียว ลอยออกมาจากบ้านของยายจันแม่ของนางเพนระวังกันนะพวกเรา เขาว่าผีเอิบกำลังระบาดอยู่ต่างถิ่น ไม่รู้มันมีอยู่ในหมู่บ้านเราหรือยัง เขาว่ายายจันแกเล่นของกับผัวมาก่อน ถ้าผิดผีเข้า ก็ซวยกันละคราวนี้ เมื่อทุกคนได้ฟังเรื่องราว ก็ต่างกลัวและขนลุกไปตามๆกัน อีกอย่างคนในหมู่บ้านก็เริ่มระวังตัว และลือกันไปทั่วแล้ว คืนนี้ก็เป็นอีกคืนที่น่ากลัวอีกเช่นเคย เมื่อมีหญิงสาวในหมู่บ้านกำลังจะคลอดลูก
ยายดวง เอ็งไปเอากะละมังกับน้ำร้อนมาให้ข้าที
ได้สิแม่หมอ ช่วยลูกและหลานฉันด้วยนะ
ลูกสาวของยายดวงปวดท้องคลอดกระทันหัน ทำให้ไม่มีผู้ชายอยู่ที่บ้านสักคน ยายดวงจ้าละวันทำผิดทำถูกบ้าง แต่แล้วหมอตำแยก็ได้ทำคลอดหลานให้แกได้สำเร็จ หมอตำแยรีบส่งตัวเด็กให้แม่ จากนั้นสักพักแกได้นำโลกไปวางในกระมังที่เตรียมไว้ ทันใดลมพัดหน้าต่างดังสนั่น มีเสียงยุบยิบมาจากหน้าบ้าน หันไปมองอีกทีมีเอิบผมหยิกยาว สภาพหน้าขยะแขยง มีแค่หัวและตับไตไส้พุงกำลังกินรกอย่างเมามัน และคงหิวโหยเป็นอย่างมาก หมอตำแยและยายดวง ต่างพากันกรีดร้องอย่างตกใจ จนเอิบตัวนั้นรีบคาบรกที่เหลือ แล้วลอยไปอย่างรวดเร็ว เรื่องของคืนนั้นทำให้ชาวบ้านต่างมารวมกันที่บ้านยายดวงและปรึกษาหารือกันว่าจะเอายังไงกับผีเอิบดี ดีนะยายดวง ที่เอิบมันมีกินหลานเองไปด้วย ว่าแต่เห็นหน้ามันไหมล่ะ
มันหันหน้าหนี ข้าเลยไม่ทันได้เห็นน่ะสิ
ชาวบ้านจึงออกอุบาย นำไก่และเลือดมากองไว้ที่กลางหมู่บ้าน กลางดึกคืนนั้น ผีเอิบก็ลอยมาเพราะได้กลิ่นคาวเลือดแสงไฟสีเขียว เรืองอลามหยุดนิ่งลง ชาวบ้านที่ซ่อนตัวต่างพากันดูว่ามันคือใครกันแน่ ลุงเมฆได้วิ่งออกมาประจันหน้ากับผีเอิบ จนเห็นหน้ามันชัดเจน ยายจันเอ็งเป็นผีเอิบนี่เอง นั่งกระสือตัวลาย กล้ามาอยู่ในหมู่บ้านข้าลือ ผีเอิบตกใจรีบลอยหนีไป แต่ชาวบ้านก็ได้ตามดวงไฟนั้นไป จนถึงบ้านยายจัน ทุกคนร้องตะโกนให้สองผัวเมียออกไป จนทำให้ทั้งสองไม่มีทางเลือกจนต้องหนีไปในที่สุดมันหนีไปได้ก็ดี อีผีลาย แต่แล้วคืนนั้นขณะที่ลุงเมฆนอนอยู่ก็ได้สลืมสลือตื่นขึ้นมาพอได้ยินเสียงตะกุกตะกักดังขึ้นแกต้องตกตะลึงกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามีผีเอิบใหญ่จานในตาสีแดงจ้องแกด้วยความเครียดแค้น แสยยิ้ม แล้วขย่ำไปที่ท้องของลุงเมฆอย่างรุนแรง รุ่งเช้า หลานได้มาปลุกถึงกับผงะ พอเห็นศพของตามีตับไตไส้พุงกองอยู่ ชาวบ้านทุกคน ได้รวมตัวกันที่วัดเพื่อขอสายสิญจน์กับหลวงพ่อไว้ป้องกันตัวเพื่อไม่ให้ผีเอิบเข้ามาใกล้ ข่าวแว่วว่าเพนได้นำพ่อและแม่ไปอยู่ด้วยที่ต่างจังหวัด หลังจากนั้นไม่นานทั้งสอง ก็เสียชีวิตลงด้วยโรคหัวใจวายเฉียบพลัน เพนจึงกลับมาอยู่ที่บ้านเก่า ที่ท้ายหมู่บ้านกับสามี ชาวบ้านได้กลับมากังวลอีกครั้งเพราะไก่ที่เลี้ยงไว้ล้มตายเป็นจำนวนมาก ถูกกินตับไตไส้พุงจนหมดจนทุกคนต่างเล่าลือกันว่าเพนคือทายาทผีเอิบคนต่อไป ชาวบ้านได้แก้ปัญหา โดยเอาน้ำพุทรา อุดไว้ตรงใต้ถุนบ้านที่มีร่องเพราะมีความเชื่อว่าผีเอิบจะกลัวและเข้ามาทำร้ายไม่ได้ และเพนยังคงถูกตาหน้าต่อไปว่าเธอนั่นแหละคือเอิบเขมร โปรดรอติดตามตอนต่อไปครับ เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง